หลงรักยิ้มเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผม Daniel Fraser ครับ
สนับสนุนโดย โดดบอยเสิร์ฟเก่งชอบเลี้ยง สร้างอัจฉริยะได้ด้วยการออกมาเล่น หกสิบ นาทีทุกวัน เค เอ Sunlock White and Fresh Tone
แล้วอุ้ยผมงงครับ ก็มีคนมีคนบอกกับแดเนียลว่า ทุกๆปีนะครับ ที่นี่ที่อำเภอบางคล้าในเดือนมีนาคม เขามีการจัดงานมะม่วง และข่าวเล่าว่าจะเป็นเทศกาลมะม่วง ที่ยิ่งใหญ่นะครับ และข่าวเล่าว่าจะมีมะม่วงเยอะแยะเลยแบบหลายพันหลากหลายชนิดที่แดเนียลเองคงไม่เคยเห็นนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขา ลืมบอกนั่นคือ ว่ามันอยู่ตรงไหน โทษนะครับ งาน งานมะม่วง งานมะม่วงอยู่ไหนครับ อ่ะไปทางนี้ดีกว่าอ่ะลง ผมเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์เยอะแยะแล้วก็รถมาไปเรื่อยๆนะครับแสดงว่า น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ เราลองไปถามงานมะม่วงอยู่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับป้า อ่ะ ขยับหน้าแสดงว่าใช่แล้วโอ้ อ่ะเนี่ยดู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 นี่สิครับมีคนเยอะแยะโอ้ my god อันนี้เป็นงานมะม่วงเหรอ เทศกาลมะม่วงอาหารของอำเภอบางคล้า ถึงแล้วอ่ะ งานนี้อันนี้เป็นเทศกาลมะม่วงเหรอครับ อันนี้ดูเหมือนเป็นห้างสรรพสินค้าที่เขาขายเฉพาะมะม่วงเท่านั้นเห็นไหมครับทั้งสองข้างทางนะครับมะม่วงเต็มไปหมดเลยแต่เห็นว่ามีมะม่วงแบบหลายๆแบบ โอ้อันนี้มะม่วงใช่ไหมครับ มะม่วงแบบไหนครับ ขอลองชิมหน่อยได้ไหมครับ เขาเขียนเปรี้ยวก็ต้องเขาหมายถึงว่าเปรี้ยวเสวย แล้ว อันนี้มะม่วงแบบไหนครับ
น้ำดอกไม้จ้ะรสชาติเป็นอย่างนี้
ขอบคุณครับ
ลองชิมเลย
มันเปรี้ยวมากกว่านานด้วยปกติคนคนไทยจะกินกันยังไงครับ
คนเข้าไปจิ้มน้ำปลาหวาน
ลองชิมอยากให้ อยากเห็นคนไทยกินจริงๆไม่เชื่อว่าเขากินกัน <laughs> แล้ว What ว้าว ผมคิดว่าอันนี้เสีย
ไม่เสียมันมันหวาน
ข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียวสีเขียวเกิดอะไรขึ้น
ใบเตยค่ะ
อ๋อผสมกับใบเตย ทั้งหมดเลยจะเป็นคำใหญ่ๆ ก็อีกกล้องหนึ่งจะเอากลับบ้าน อร่อยมาก
ขายตึกจ้า
ขอบคุณครับ
ขายตึกจ้า
จะจะขายตึกเหรอครับ
จ้า
ป้าคนนี้จะขายตึกด้วยป้าจริงเหรอครับหรือ
จริง
พูดพูดเล่นหรือโกหก
อ่า ไม่โกหกแล้วค่ะเออคือมะม่วง
ชื่อแปลกมากนะครับเขาตั้งชื่ออย่างนี้มะม่วงขายตึกทำไมครับไม่เข้าใจ
สมัยก่อนนู้นนะ คนหนึ่งอ่ะเขาแบบว่าขายตึกใช่ปะเขาไปซื้อสวนมะม่วงมาทำเนี่ยเขาเลยมีประวัติว่า
อืม อืม
ขายตึก
อ๋อแสดงว่าอันนี้เป็นมะม่วงขึ้นชื่อเป็นมะม่วงมะม่วงที่นี่
จ้าขึ้นชื่อของบางคา
ไม่มีที่อื่นเหรอครับ
จ้าที่อื่นไม่มี
น่าสนใจมาก
อ่า
อันไหนอร่อยกว่าอันไหนสุกอันไหนอันไหนดิบนะครับ
อันนี้มันก็ไม่สุกหรอกใช่ปะ
เรารสชาติต่างกันไหมครับ
รสชาติเหมือนกัน
อันนี้ดิบแล้วหรือสุก
จ้ะดิบจ้ะ
อันนี้ดิบ
จ้ะ
อ๋ออันนี้ดิบแล้วก็อันนี้
ดิบเหมือนกัน
ผมงงมากงงมากๆเลย
ไม่
ตกลงมีมีชื่อแปลกขายตึกแล้วก็มันดิบแล้วก็มันดิบแล้วก็มันสุกมันสุกแล้วก็มันมันรสชาติเหมือนกันหมดเลยแต่ แต่ละแต่ละผิวแต่ละหน้ากาก แต่ละสีทำไมมันไม่เหมือนกันฝรั่งอย่างผมก็งง
ก็หมายความว่าเขาห่อไงถึงจะสวย อันนี้ไม่ห่อมันก็ไม่สวย
ลองชิมหน่อยได้ไหมครับ
อ่าลองชิมเลย
ครับผม มันเปรี้ยวๆหวานๆชอบนะ ก็มีมะม่วงทางนี้มะม่วงทางซ้ายมะม่วงข้างหลังมะม่วงข้างหน้ามะม่วงเต็มไปหมดเลยมีมะม่วง
เอาไปก่อน เอาไปก่อน ฝรั่งแรดแรดไหมคะ
อะไรนะครับไม่ใช่นะครับผมเป็นแบบคนที่เรียบร้อยก็ใส่เดี๋ยวจะใส่เสื้อในในนี้ก็ได้ครับ
ในที่นี้หมายถึงว่า คือมะม่วงแรดไงคะ
อ๋อนี่เรียกว่ามะม่วงแรดไม่ใช่ผม
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
ขอโทษผมเข้าใจผิดครับ
ก็คือมันมีหน่อ เคยเห็นไหมคะ อ๋อไม่เชื่อลองจับดูใช่ค่ะ
อ๋อ เหมือนคล้ายๆกับไรโน่เป็นสัตว์ที่เห็นในในแอฟริกาใช่ไหมครับ
ลองชิมไหมคะ
เออชอบ
และของเรายังมีอีกหลายอย่างเลยนะคะ
มันหวาน หวานมากๆ
นี่ค่ะเขาเรียกว่ามะม่วงทองดำคือผิวเขาจะดำค่ะ
ทำดำทำดำแก่แล้วขอชิมหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
โอ้ว้าว อืม ว้าว นี่หวานชอบแบบนี้มากที่สุดทองดำแก่
ของเรายังมีแปรรูปอีกนะคะเขาเรียกว่าแช่อิ่มสด
โอ้ ว้าว
เป็นยังไงบ้างคะ
หลังจากที่เคี้ยวเคี้ยวนิดหนึ่งมันหวาน
ใช่ค่ะ รวมทั้งยังมีมะม่วงกวนอีกด้วยนะคะ
มะม่วงกวนเหรอครับ
หมายถึงว่าเราเอามะม่วงตัวนี้ค่ะ
คืออะไร
แต่เป็นมะม่วงสุกนะคะ มะม่วงสุก
ครับแล้วก็เอาไปทำอะไร
เอามาสับแล้วก็ไปกวนในกระทะอีกทีหนึ่งค่ะ
แล้วก็จะทำให้มันเป็นลักษณะอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ
น่าสนใจมากเคยเห็นไหม
จะมีเปรี้ยวอมหวาน
เหมือนเหมือนเหมือนหนัง
ใช่ค่ะ
<laughs> อืมแต่หวานด้วยชอบแล้วมันเคี้ยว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 ก็ต้องเคี้ยวเคี้ยวนานนาน
ใช่
โอ้ย โอ้ย มาที่นี่สิ มาดู ผมเจอมะม่วงอีกแผ่นหนึ่งนะครับ อันนี้มะม่วงประเภท ไอศครีม <laughs> ไอศครีมมันมะม่วงที่เป็นไอศครีมดูสิครับ
มะม่วงน้ำดอกไม้
โอ้
ขึ้นมาไหม
มันดูอร่อย ผมขอขอ อันนี้เรียกว่าอะไรนะครับ ถ้วย จาม จาน กล่อง
ถ้วย
ถ้วย อ่ะ ขอถ้วยหนึ่งนะครับ น่าสนใจมาก ผมไม่เคยกินไอศครีมรสชาติมะม่วงมาก่อนนะครับ
ค่ะ
ปกติถ้าเราเอามะม่วงทำไอศครีมมันต้องเป็นพันธุ์ไหนครับ ต้องเป็นพันธุ์ไหน
เนี่ยพันนี้เลยค่ะน้ำดอกไม้สีทอง
พันธุ์นี้ อ่า golden colored water flower wow unbelievable อร่อยมาก รสชาติธรรมชาติ แล้วก็ ใส่มะม่วง หวานๆอยู่ในนั้น amazing
บรรยากาศงานก็ดูบันกันเองดีนะครับ บางส่วนก็มีบรรยากาศคล้ายๆกับงานวัด ถึงจะเป็นงานเล็กๆ แต่ก็น่าสนใจสำหรับใครที่อยากจะมางาน ก็คงต้องรอปีหน้าเลยครับ เพราะแดเนียลไปเที่ยวมาแล้ว